สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านราเมงเดส เป็นร้านราเมงเส้นสดจากเชฟชาวญี่ปุ่นแท้ๆ เพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่ Seacon Square ศรีนครินทร์ ชั้น สี่ โซนกลาง มีโต๊ะย่อยค่อนข้างเยอะ ถูกใจคนชอบมานั่งกินคนเดียวอย่างผมครับ คลิปนี้จะรีวิว ห้า เมนูด้วยกันครับ เริ่มที่ราเมงเนื้อสูตรพิเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ซุปหอมกลิ่นเนื้อชัดเจนมากๆ เหมาะสำหรับสายเนื้อสุดๆ น้ำซุปจะค่อนไปทางข้นหน่อย ไม่เผ็ด ใส่เอ็นเนื้อตุ๋นกับเนื้ออบนุ่มๆมาด้วย ก็ถือว่าพอใช้ได้ ข้าวหน้าเนื้อบริสเก็ตทอด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เป็นเนื้อบริสเก็ตออสเตรเลียหั่นเต๋า เสิร์ฟพร้อมไข่แดงดิบ เคสฟรี ที่แช่ในซอสซุกิยากิกับกิมจิ เนื้อหน้าตาดูเหมือนจะแข็ง แต่จริงๆก็ไม่แข็งนะครับ คือเนื้อทอดอ่ะ มันจะไม่อร่อยได้ด้วยเหรอ ยิ่งคลุกกับไข่กับข้าวกับหอมเจียวกับวาซาบิ ทานพร้อมๆกันนี่เกือบหยุดไม่อยู่ครับ ราเมงเลมอนแบบเย็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เสิร์ฟมาแบบเย็นเป็นน้ำแข็ง เส้นจะกรุบๆกว่าชามอื่นหน่อย น้ำซุปมีความเปรี้ยวจากเลมอน มีอกไก่ชาชูซูวี นุ่มดีครับ ลูกชิ้นไก่ญี่ปุ่น มีส่วนผสมของเนื้อไก่กับกระดูกอ่อน มีกลิ่นเบิร์นไฟ ส่วนตัวคิดว่าถ้าให้คะแนนคงให้ความแปลกใหม่ แต่ถ้าในแง่ความชอบ ชามนี้ผมยังรู้สึกเข้าไม่ถึงครับ ข้าวหน้าเนื้ออบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เมนูนี้คือดีมาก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  เนื้อเป็นเนื้ออบแบบที่อยู่ในราเมงเนื้อชามแรก มีความสุกระดับมีเดียมแร นุ่มมากๆ ทานคู่ซอสที่ให้มากับไข่ออนเซ็น คือนัวมากๆ ดีมากๆ พูดแล้วก็อยากกินอีก ราเมงซุปกระดูกหมูในตำนาน สองร้อยสิบเก้า บาท ซุปมีความมัน กลิ่นคือหอมมากๆ จะเสิร์ฟคู่พริกสุดพิเศษมาด้วย ก็จะมีความเผ็ดขึ้นมาบ้าง ช่วยให้มีรสที่มีมิติขึ้น เส้นราเมงมีเส้นที่เล็กและนุ่มกว่าชามอื่นๆ หมูชาชูมีสองชิ้น เบิร์นไฟมาด้วย หอม อร่อย จัดว่าเป็นอีกชามที่ดีครับ ราเมงเดสตอนนี้มีทั้งหมด สาม สาขา ได้แก่ Bizzo บางนา People Park อ่อนนุช แล้วก็ Seacon Square ศรีนครินทร์ครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยว ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ